สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ นำเสนอมีผู้ประสงค์จะแบ่งรกแมวให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ เจ้านี้เขาแสดงตัวว่าเขามีรกแมวและก็ลูกกรอกแมวมาให้กับท่านใดที่สนใจ อันนี้ลองไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกันเอาเองนะครับตกลงกันเอาเองนะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับทางผู้เล่านะครับ ทางเราเพียงแต่นำเสนอเรื่องราวเท่านั้น การจะตัดสินใจยังไงนั้นขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่าย ผู้เราไม่ได้เห็นว่าสิ่งนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนจะโอนเงิน ก่อนจะตัดสินใจยังไง รบกวนตรวจสอบเรื่องราวตรวจสอบรายละเอียดกันให้ชัดเจนนะครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะ พูดคุยและตกลงกันเองตามเบอร์นี้นะครับที่ให้ไว้เนี่ยนะ ติดต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนเจ้านี้เป็นพ่อค้าเร่ที่ทางช่องเคยนำคลิปเสนอไปแล้วนั้น ตอนนี้หมดแล้วนะครับเขามีรกแมวอยู่สี่อัน ตอนนี้ได้ได้แบ่งให้กับผู้ที่สนใจไปหมดแล้ว ที่เขาหมดเร็วเพราะว่าราคาเขาไม่สูงมากนะครับรวมค่าส่งแล้วสี่ร้อยบาทถือว่าจับต้องได้สำหรับผู้ที่สนใจ แล้วนี่พวกเราก็เห็นแล้วว่าเป็นของแท้นะเขาเขาส่งหลักฐานเขาส่งคลิปและก็ภาพมาให้ดู และก็ทุกฝ่ายแจ้งกับผู้เล่ามาว่า มีโชคกันตั้งแต่งวดแรกเลย นะถูกลอตเตอรี่กันคนละใบสองใบ งวดสี่เจ็ดที่ผ่านมานั่นแหละครับ ทางเราก็ดีใจกับทุกท่านที่มีโชคดีกันนะครับ และเขาก็ยังแจ้งมาอีกว่า ถึงหมดแล้วแต่ว่าล็อตใหม่ก็ยังเตรียมตัวรออยู่เพราะว่า แมวที่บ้านนั้นตั้งท้องอีกแล้วถ้าใครสนใจก็เตรียมตัวรอได้เลยนะ เขาแจ้งมาบอกว่าเดี๋ยวจะ ถ้ามีอีกก็จะแบ่งปันอีกในราคาที่หยิบต้องได้ แต่ยังไงก็ต้องรอหน่อยนะครับพอรอบที่แล้วเขาแจ้งมาว่าหมดแล้วนะ ในราคาที่พอไหวนะครับ สี่ร้อยบาทรวมกับค่าส่งนี้ผู้เล่ามองว่า ถือว่า คุ้มสำหรับเรานะครับแค่งวดแรกก็สี่เจ็ดลอตเตอรี่สองใบนี่ก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับอันนั้นเนาะในมุมมองของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรอเลยก็ได้ และหากท่านใดที่มีของแปลก มีของหายากอยากจะนำเสนอก็ ถ่ายรูปถ่ายภาพส่งคลิปมาให้กับทางเราก็ได้นะครับ ส่งไปที่ Facebook ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี่แหละครับคนชอบของแปลกส่งไปได้เลย นะเดี๋ยวพวกเราจะจัดทำคลิปออกมาสื่อสารนำเสนอให้กับผู้ที่สนใจอีกทีอันนี้รบกวนว่าต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยนะครับ เพราะทางเราไม่ได้ไปตรวจสอบอะไรนะอันนี้แค่ เป็นพื้นที่พูดคุยสำหรับคนที่ชอบของแปลกๆเครื่องรางของขลัง เจ้านี้เขาก็มีมาเล่าสู่กันฟังว่าได้ต้นมะขามฟ้าผ่ามาได้แก่นมะขามด้วยเขาว่านะครับแล้วก็มีการแปรรูปในรูปลักษณ์ต่างๆในภาพก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อไม้มะขามเขาก็แปรรูปลักษณ์มาเพื่อจะแบ่งให้เช่าบูชา ยังไงถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามเอาดูตามหน้าเฟซนี้นะครับ มีหลายอย่างหลายตัวนะ ในกลุ่มของเขาก็จะมี ไม้พญาเท้าเอวถ้าใครสนใจก็ลองไปดู ปลัดขิกไม้พญาเท้าเอวอย่างนี้เขาก็มีนะลองสอบถามดูนะครับในอีกหลายๆตัวไม้สองละอานี่อย่างนี้ก็มีนะ ก็ลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับ ไม่ต้องถามผู้เล่านะเพราะว่าทางเราทางช่องไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆว่าจะไปต้องราคาเท่าไหร่ว่าจะมีอะไรบ้าง ว่าจะจริงแท้แค่ไหนอันนี้ทางเราไม่สามารถที่จะไปการันตีได้ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณก่อนจะโอนเงิน ส่งให้ปลายทาง คุณก็ควรจะตรวจสอบให้แน่ใจ คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวเล่าสู่กันฟัง หากท่านใดสนใจก็ มีใต้คอมเมนต์เขาก็จะมีรกแมวมานำเสนอเรื่อยๆนะครับก็ลองตรวจสอบดูแล้วก็ ติดต่อกันเอาเองส่วนท่านใดที่อยากจะนำเสนอเรื่องราวของตัวเองส่งผ่านมาได้ที่ Facebook คนชอบของแปลกผู้เล่าจะยินดีนำเสนอส่งต่ออีกทีในทางช่องเพื่อเป็นการสื่อสารไปถึงผู้ที่สนใจนะครับอันนี้ก็ หากท่านใดที่สนใจอยากได้รกแมวหรืออยากได้ของแปลกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อเพื่อคุณผู้ชมท่านใดที่เขามีรกแมวกัน หลายๆชิ้นเขาอาจจะอยากแบ่งปันเขาอาจจะติดต่อกลับไปก็ได้ ทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ เพื่อจะเป็นโอกาสของแต่ละคนนะครับอันนี้คือ พูดในความเป็นกลางนะทางเราไม่ได้มีประโยชน์ได้ส่วนเสียอะไร ทางเราไม่ได้มีรายได้หรือค่าเปอร์เซ็นต์นายหน้าอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าสิ่งเดียวที่อยากจะให้เกิดขึ้นคือความซื่อสัตย์และก็สุจริตเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องราวก็มีประมาณนี้ขอให้ทุกท่านที่โชคดีอยู่แล้วขอให้โชคดีตลอดไปและถี่ๆขึ้นกว่าเดิมนะครับสวัสดีครับ